โรงเรียนบ้านนางหลง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสาม ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนางหลง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายธนากรคงช่วย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านนางหลง มีจำนวนครูและบุคลากรจำนวน สิบแปด คน มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางโรงเรียนบ้านนางหลง ได้มีการดำเนินการตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาวมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามเกณฑ์ระดับ สาม ดาวดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านนางหลง สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว สอง โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เอกสารประกอบระดับ สาม ดาว สาม โรงเรียนบ้านนางหลง มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ และได้รับการรับรองผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ สอง ดาว เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ โรงเรียนบ้านนางหลงได้จัดทำนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง สามประสานคุณธรรมพอเพียงธรรมาภิบาล ขับเคลื่อนงานโรงเรียนสุจริต นล ซึ่งเป็นผลงานที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ห้า ทางโรงเรียนบ้านนางหลง มีการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม โดยมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีแผนพัฒนาขับเคลื่อนคุณธรรม ทุกปีการศึกษาในการบริหารงานด้านคุณธรรม หก โรงเรียนบ้านนางหลง มีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้านคุณธรรมของโรงเรียน เช่น แผ่นพับวารสาร หนังสือ สื่อทางออนไลน์เว็บไซต์ ไลน์ เฟซบุ๊ก และอื่นๆ เจ็ด โรงเรียนบ้านนางหลง ได้เข้าร่วมสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแบ่งปันประสบการณ์การจัดกิจกรรมต่างๆ แปด โรงเรียนบ้านนางหลง ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยจัดกิจกรรม ค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายยุวชนคุณคุณธรรม และให้นักเรียนเข้าร่วมโครงการสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันยาเสพติด ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดี สร้างแรงบันดาลใจในการเป็นผู้นำที่รับผิดชอบและมีจิตสาธารณะ เก้า โรงเรียนบ้านนางหลง มีโครงงานคุณธรรมโรงเรียน โครงงานคุณธรรมสู่ห้องเรียน ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่น จากกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม สิบ นักเรียนโรงเรียนบ้านนางหลง มีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีคุณธรรมเป้าหมายคือ หนึ่ง ความมีวินัย สอง ความรับผิดชอบ สาม ความมีจิตอาสา และ สี่ ความพอเพียง สิบเอ็ด นักเรียนโรงเรียนบ้านนางหลง เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ จากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายใน หรือภายนอกในระดับต่างๆ สิบสอง ครูโรงเรียนบ้านนางหลง มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำและพัฒนาผลงานทางวิชาการ ที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม และมีความสอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาในระดับเขตพื้นที่ สิบสาม ครูโรงเรียนบ้านนางหลง เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีวินัย และมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม จึงได้ริเริ่มและมีบทบาทในการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือด้านคุณธรรมกับครูจากโรงเรียนต่างๆ สิบสี่ โรงเรียนบ้านนางหลง มีการจัดกิจกรรม โครงการด้านคุณธรรม เมื่อเสร็จสิ้นได้มีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน ตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมทุกกิจกรรม สิบห้า โรงเรียนบ้านนางหลง มีกลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียนบ้านนางหลงกับโรงเรียนอื่นๆ และ สิบหก นักเรียนโรงเรียนบ้านนางหลง มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ คือ มีวินัย ความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ และความพอเพียง โดยพบว่าผู้เรียนทุกคนมีคุณลักษณะผ่านเกณฑ์การประเมิน และอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละแปดสิบ รางวัลเกียรติคุณที่เคยได้รับ โรงเรียนบ้านนางหลง เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น จากกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านนางหลง เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น จากกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม อีกทั้งโรงเรียนบ้านนางหลง ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ สถานศึกษาคุณธรรมชั้นนำ รุ่นที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากศาสตราจารย์เกียรติกิตติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด